นะครับ ผมได้นั่งเล่นเพลินๆอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงประมาณนี้เลย คูณสิบคูณแปดคูณหนึ่งจุดหนึ่งคูณหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลบทิ้งไป โอเค แล้วอาวุธพื้นฐานนะครับ ที่เขาจะให้ในการเก็บหิมะก็คือไม้กากๆหนึ่งอันคอยไล่เก็บหิมะอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีให้อัพหลายอย่าง มีโกลเด้นเปลไฟพวกหิมะ ผมอัพข้ามอันแรกมาอันนี้ แล้วต่อมาอันสุดท้ายก็มาอันนี้เลย ตัวแรงสุดนะครับ นี่มันจะเก็บได้ขนาดนี้เลย โคตรแทบทั้งแมปอะ <laughs> เราก็ได้เงินแบบรัวๆ ปึดปัดปึดปาด และในเกมนี้ครับยังมียานพาหนะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ ด้วยจำนวนหิมะ ผมซื้อคันแรกคืออันนี้ แล้วก็คันเดียวยังไม่ได้ซื้อไปไหน นี่ เบิ่ม ขับ โคตรเตา แต่มันมีที่โกยสองอันไง ซ้ายกับขวา เอ้ย ข้างหน้ากับขวา เก็บค่อนข้างดีอยู่นะ ผมจะเก็บเงินให้ได้ล้านห้า ซึ่งมันก็ได้แล้ว ล้านแปดแล้วล่ะ ผมจะไปเปิดไข่ฟองหนึ่ง ซึ่งมีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ใช่ ผมจะให้ทุกคนดูว่าผมจะโชคดีหรือว่าจะเกลือ โอเค เก็บรถกัน ปั๊บ ปึ๊บ อันนี้เลย ฟองนี้เลย หนึ่งล้านห้า นะ มันก็จะมี มี เอ่ม กระต่ายมั้ง เนี่ยอยากได้อันเนี้ยอะไรไม่รู้อะ เอ้ย เปิดได้แค่ฟองเดียว ใช่ มีปัญญาแค่นี้ อีกอันสามล้าน แล้วก็มี หกจุดสาม ล้าน โคตรแพง หิมะคือมันแบบ เวลาเราเก็บอะ มันก็จะเป็นถนนเนี้ย ต้องรอให้หิมะท่วมก่อนเราถึงจะเก็บได้ นะ ซึ่งมันค่อนข้างช้าน่ะ สามล้านมันเวอร์เกินไปกว่าจะเก็บได้ เนี่ย ได้ล้านกว่าเกือบสองล้านเนี่ย ยากนานมาก ต้องเดินตั้งหลายรอบ และไอสัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าเราอัปเกรดแล้วมันล้มเหลวอะ สัตว์เราก็จะหายไป ผมหายไปตัวกระต่าย กระต่ายที่ผมได้มาตอนเริ่มเกม มันคูณสองหรือคูณสามก็ไม่รู้ละ โอเค มา มาดูเกลือ เกลือหรือไม่เกลือ ปั๊บ ได้ฟองหนึ่ง ขอเทพๆได้ไหม เฮ้ย ได้นก นก โอ้โห โอ้โห ดวง ดวงแย่มาก ดูดี แต่ก็ ก็สิบ ก็สิบสี่ก็ ก็ยังดี แต่ว่ามันก็ มันกากอะ จะร้องไห้ คูณสิบสี่ใช่ป่ะ มันก็แค่ หิมะคูณสิบสี่ก้อน แล้วก็มีสีเหลืองนี่คูณสิบ แล้วที่เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง กับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ เออ เกมนี้ค่อนข้างใช้เวลา เยอะพอสมควร อย่าเรียกว่าประมาณหนึ่งเลย เรียกว่าพอสมควรเลยล่ะ นะ ก็คลิปนี้ให้ดูสั้นๆแล้วกัน เออ บ๊ายบาย